เอาเรื่อง
ความตึงเครียดชายแดนไทย กัมพูชา เดินหน้าสู่สงครามข้อมูลเต็มรูปแบบครับ ล่าสุดพลโทหญิงมาลีโสเจียตา โฆษกกระทรวงกลาโหมกัมพูชา แถลงว่าได้พาคณะผู้สังเกตการณ์อาเซียนชั่วคราว หรือ ไอ โอ ที ที่นำโดยมาเลเซีย เข้าตรวจสอบพื้นที่อันเซ จังหวัดพระวิหาร หลังอ้างว่ากองทัพไทยเป็นฝ่ายโจมตีฐานทัพกัมพูชาสองครั้งติดต่อกัน เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน ระหว่างเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบสองนาทีถึง สิบสองนาฬิกาสี่สิบหกนาที โดยใช้ทั้งปืนครกและอาวุธเบา กัมพูชาย้ำว่ากำลังพลของตนไม่ได้ตอบโต้แม้แต่นัดเดียว เพราะยึดมั่นในข้อตกลงหยุดยิงที่มีผลตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และมองว่าการโจมตีจากไทยครั้งนี้คือการยั่วยุที่อาจทำลายความน่าเชื่อถือของกระบวนการหยุดยิง ที่สำคัญกัมพูชาเรียกร้องให้นานาชาติ โดยเฉพาะคณะผู้สังเกตการณ์อาเซียนเข้ามาสืบสวนเชิงนิติวิทยาศาสตร์ ทั้งชนิดกระสุน ทิศทางการยิง และหลักฐานอื่นๆ เพื่อพิสูจน์ข้อเท็จจริงอย่างโปร่งใส เพื่อความยุติธรรมต่อทั้งสองฝ่าย รวมถึงสร้างความเข้าใจแก่ประชาคมโลก คำแถลงนี้สะท้อนว่ากัมพูชากำลังใช้กลไกสื่อสารระหว่างประเทศ เพื่อสร้างภาพว่าตัวเองเป็นฝ่ายถูกกระทำและผลักความรับผิดชอบไปที่ฝ่ายไทยครับ